สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะท่าน จะได้ไม่พลาดดวงดีแบบนี้ค่ะ เช็คเลย หมอช้างจัดให้แล้ว ห้า อันดับราศีดวงดีเดือนมกราคม เดือนใหม่เริ่มใหม่กันแล้วเรียบร้อยสำหรับมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ล่าสุด หมอช้างทศพรศรีตุลาได้โพสต์ เฟซบุ๊ก เปิด ห้า อันดับราศีดวงดีมกราคม หมอช้างทศพรศรีตุลาได้เผยคำทำนายดวงชะตา ห้า อันดับราศีที่ดวงดีในเดือนมกราคม ซึ่งมักจะเกี่ยวข้องกับโชคลาภการงานความรัก และสุขภาพหากคุณต้องการทราบว่า ราศีใดติดอันดับในคำทำนายดังกล่าวรายละเอียดดังนี้ อันดับที่หนึ่งราศีธนู สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม ราศีที่โดดเด่นด้านโชคลาภเช่นการเงินที่พุ่งทะยาน หรือมีโอกาสได้รับทรัพย์แบบไม่คาดฝัน อันดับที่สองราศีมังกร สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ราศีที่ดวงการงานดีเยี่ยม มีโอกาสเลื่อนขั้น หรือเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ อันดับที่สามราศีเมษ สิบสี่ เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม ราศีที่ความรักสดใส โดยเฉพาะคนโสดมีเกณฑ์เจอคนพิเศษ อันดับที่สี่ราศีพฤษภ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน ราศีที่สุขภาพและพลังงานดีเหมาะกับการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ อันดับที่ห้าราศีมีน สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสาม เมษายน ราศีที่ดวงชีวิตโดยรวมดีขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางบวก ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟังขอให้ท่านที่กดติดตามแล้ว มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุสาธุสาธุ